กราบสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะวันนี้พบกับน้องเอ๋คนบ้าหวยรวยแน่นอนใครที่ยังไม่กดติดตามบ้างกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องเอ๋ด้วยนะคะและอย่าลืมนะคะถ้าไม่พลาดนะคะนะไปกดติดตามทางแฟนเพจ Facebook นะคะคนบ้าหวยรวยแน่นอนไว้ด้วยนะคะจะมีแนวทางนะคะต่างประเทศท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็ แนวทางนะคะคุณไทยด้วยนะสำหรับวันนี้แนวทางของเรานะคะก็จะมีลาวซันปาไอ้ลาวจำปาสักลาวสตา ฮานอยพิเศษฮานอยฮานอย วินนะคะแล้วก็ฮานอย วี ไอ พี ค่ะท่านผู้ชมรับชมแบบจุใจแน่นอนนะคะส่วนของคุณบูมนะคะรับชมได้ทางช่อง บี เอ นักวิเคราะห์ตัวเลขค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะไม่ค่อยได้เจอน้องเอ๋นะคะคิดถึงกันนะคะก็ไปรับชมได้อีกช่องหนึ่งนะคะทางทาง YouTube เหมือนกันนะคนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นทาง YouTube ค่ะเนาะไปรับชมหน่อยนะก็เกี่ยวกับบ้านค่ะทำแนวทางดีๆนะคะเป็นบ้านเนาะสำหรับใครที่แบบเงินเหลือแล้วนะคะอยากจะทำบ้านนะคะก็ไปรับชมได้ไม่ว่าจะเป็นงานบ้านงานรั้วนะคะทุกๆอย่างเลยนะคะเข้าไปรับชมน้องเอ๋ได้เลยนะ วันนี้นะคะแนวทางของเราเรามาเริ่มแนวทางแรกกันเลยค่ะชื่นชอบก็อย่าลืมนะคะคอมเมนต์เยอะๆด้วยนะคะคิดถึงทุกคนนะอ่ะวันนี้ ยามเช้าเลยตื่นเช้ามากท่านผู้ชมตื่นมาหกโมงนะตั้งใจว่าเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้จะจะไปเที่ยวนครนายกนะท่านผู้ชมนะใครเจอกันทักทายกันได้นะอ่ะน้องเอ๋น้องบูนะคะเราก็จะไปเที่ยวนครนายกกันใครไปยกมือขึ้นสิ อ่าใครอยู่จังหวัดอะไรยกมือขึ้นแล้วแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะอยู่จังหวัดอะไรตอนนี้อากาศเป็นยังไงบ้างหนาวหรือยังนะคะอย่างที่หนูบอกเลยค่ะ ซื้อเสื้อแขนยาวไว้นะคะประมาณสักสี่ตัวนะคะก็มีน้องอะตอมนะ อีคิวนะคะแม่บูมไอ้แม่เอ๋น้องแล้วก็น้องบูมนะคะก็คือซื้อไปสี่ตัวแต่ยังไม่ได้ใช้เลยนะท่านผู้ชมนะเพราะว่ายังไม่ได้หนาวเลยตอนนี้อ่ะแนวทางแรกของเราเลยเตรียมแคปกันไว้ได้เลยนะคะ สำหรับแนวทางแรกคือวันที่สี่นะคะแนวทางลาวจำปาสักนะคะน้องเอได้เด่นเจ็ดรองแปดค่ะ เน้น เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดสาม รองแปดเจ็ด แปดเก้า แปดสองกันเจ็ดห้า แปดหก สองเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดหกและแปดเจ็ดสามค่ะ สำหรับแนวทางลาวจำปาสักนะคะจบไปแล้วนะท่านผู้ชม ต่อกันที่โอ้ลืมบอกผลไปเลยไม่เป็นไร เรามาเอาผลตรงนี้ดีกว่าสำหรับ วี ไอ พี นะคะเมื่อวานออกอะไรจ๊ะ วันที่สาม ออกสามเจ็ดสามล่างแปดห้าซึ่งเข้าวิ่งรูทสามมานะเจาะแล้วก็เจาะเน้นๆแปดห้าไอ้สามเจ็ดกันไปเลย งงนะฟันสามนะคะเจาะเน้นสามเจ็ดนะคะเมื่อวานนี้ก็ดูไว้ด้วยนะว่าเข้าจริงหรือเปล่านะสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะคะอย่างที่บอกเลยค่ะเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะจ๊ะ ต่อกันที่ วี ไอ พี เนาะประจำวันที่สี่ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ เด่นหนึ่งรองสองเน้นหนึ่งสาม หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ รองสองแปด สองหนึ่ง สองเจ็ด กันหนึ่งสี่ สองสาม เจ็ดหนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งเก้าและห้าสองสามค่ะ ชอบตามนะจ๊ะ อาจจะไม่ได้จัดแนวทางพี่ๆนะคะก็รับชมกันจัดนะชอบแบบไหนก็จัดไปนะ เนาะเมื่อวานก็สรุปกันแล้วนะ พี่ๆก็ดูเสร็จแล้วก็สรุปด้วยว่าอะไรเข้านะอะไรเข้าบ้างอะไรไม่เข้าบ้างพี่ก็พิจารณาเอานะสำหรับแนวทางต่อมานะคะคือแนวทาง อ่าฮานอยพิเศษค่ะเมื่อวานออกสาม สาม สี่ล่างสาม หนึ่งซึ่งเข้าวิ่งรูทสามมาสี่มานะคะตัวรองเข้าสี่ สามนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยสามเนี่ยเด้งบนล่างนะมันออกสาม สี่แล้วก็สาม หนึ่งนะและที่สำคัญเลยนะคะสาม สี่นะคะลากสามตัวกันไปเลยนะสามตัวนะคะลากนะลากแบบไหนสาม สี่ ศูนย์ถึงสาม สี่ เก้านะคะลากกันไปสาม สี่ ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สี่ สาม สี่ ห้า สาม สี่ หกอะไรอย่างเงี้ยค่ะลากกันไปนะคะก็เขาเรียกว่าลากเป็นแบบนี้นะคะสำหรับสามตัวตะเอ ต่อกันที่พิเศษค่ะประจำวันที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะวันนี้นะคะแนวทางของเรานะคะก็เด่นหนึ่งค่ะรองสองเด่นหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า รองสองหนึ่ง สองสาม สองเจ็ด กันหนึ่งศูนย์ สองแปดนะคะหกหนึ่งห้า เก้าหนึ่งหกและเจ็ดสองแปดค่ะแนวทาง ผ่านไปรวดเร็วมากๆเลยนะคะ ไม่เจอกันนานคิดถึงกันไหมนะคิดถึงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้วันนี้ก็อย่างที่บอกเลยค่ะเพิ่งตื่นนอนนะท่านผู้ชมก็หน้าสดประมาณนี้ <laughs> ทักแค่ลิปพอนะคะเพราะว่าต้องปากแดงนะคะจะถูกจะแพงต้องขอให้แดงไว้ก่อนและที่สำคัญเลยนะคะไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรนะคะกดเก้ามาด้วยนะคะเป็นเลขนำโชคของพวกเรานะรับชมแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นแนวทางที่ดีแล้วก็เป็นเลขที่มงคลนะคะใครชอบเลขอะไรบ้างนะคะบอกมาดิ <laughs> บอกมาดิ <laughs> เพราะว่าเราคือพี่น้องกันแล้วก็เหมือนญาตินานๆทีจะได้คุยกันนะคะท่านผู้ชมนะก็ต้อง อยากคุยเยอะๆแหละอืม ช่วงนี้ก็เป็นคุณบูมพูดให้นะคะรับชมเยอะๆหน่อยนะ มาค่ะ แนวทางลาวจะลาวสตาร์กันต่อเลยเมื่อวานเนี่ยออกผลออกหก สาม สี่ล่างออก สอง สองซึ่งเข้าวิ่งรูทหกมานะสายวิ่งนะคะสายวิ่งหกมาเห็นไหมบอกแล้วว่า วิ่งไว้ก่อนได้ถอนแน่นอนนะคะ วิ่งไว้ก่อนได้ถอนแน่นอนนะท่านผู้ชมนะ นี่ประมาณนี้เลย ต่อสิคะวันนี้นะคะสำหรับแนวทางวันที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบสี่นะคะโหเร็วมากพฤศจิกาธันวาใช่ไหมคะแป๊บเดียวท่านผู้ชมเหลืออีกเดือนกว่าๆเองนะคะไม่ถึงสองเดือนนะเราก็จะสู่โหมดมกราคมแล้วขอให้เป็นแบบ เดือนดีหน่อยนะคะแล้วก็ปีที่ดีหน่อยนะคะอะไรที่มันเลวร้ายก็ให้มันผ่านไปนะคะขอให้สิ่งดีก็จงเข้ามานะคะค้าขายขอให้ดีนะคะถึงผักจะแพงนะคะเรากินหมูกันไว้ก่อนนะคะจะได้หุ่น แบบประมาณประมาณหนูเนี่ยเดี๋ยวนี้หนูน้ำหนักขึ้นมากท่านผู้ชมนะอย่างที่บอกเลยค่ะผักแพงนะคะกินแต่ไก่ทอดหมูทอดอยู่อย่างเงี้ยค่ะเนาะจากจากไก่ที่ว่าแพงหมูที่ว่าแพงตอนนี้ ผักแพงนะคะแซงกันไปเลยนะอ่า เราคุยเรื่องผักเสร็จแล้วเรามาต่อที่ลาวสตาร์ค่ะ สำหรับแนวทางวันที่สี่นะคะพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หรือเปล่าอ่า ลาวสตาร์เด่นเจ็ดนะคะรองแปด เน้นเจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดสามค่ะ รองแปดเจ็ด แปดเก้า แปดสองกันเจ็ดสอง แปดหก เก้าเจ็ดหก สองเจ็ดห้า ห้าแปดหกค่ะ เนี่ยเขาเรียกว่า ไม่ได้เกี่ยวนะที่ที่จังหวัดอะเขาเรียกว่าพัทยานะจะจะผักแพงนะคะหนูเห็นแบบแพงทุกที่นะท่านผู้ชมนะช่วงนี้งดกินผักไปก่อนแล้วก็อิจฉานะคะแบบ วิถีชาวบ้านเนาะเมื่อจะแบบว่ายังปลูกผักปลูกข้าวปลูกเก็บผักเก็บเก็บหญ้ากินก่อนนะเขาเรียกว่าอะไรมีหนูปลูกกะเพรานะคะก็มีกะเพราไว้ที่บ้านนะคะก็ ใครที่มีผักสวนครัวไว้ที่บ้านก็ดีเพราะว่าตอนนี้ผักแพงนะคะ อ่ะเรามาต่อที่ฮานอยนะคะเมื่อวานนี้ออกอะไรคะ ออก สองหกเจ็ดนะคะล่างออกหนึ่งสี่ซึ่งเข้าวิ่งรูทหนึ่งมานะแถมวิ่งนะคะสองมาก็เด้งกันไปนะสำหรับวิ่งรูทนะคะบอกให้วิ่งไปก่อนนะคะเล่นเลขน้องเอให้ทำไง วิ่งไปก่อนได้ถอนแน่นอนนะคะ ไม่ได้เป็นคนแม่นอย่างที่บอกนะคะเราให้พี่ๆนะคะวิ่งไปก่อน อยากถอนต้องทำไงนะคะวิ่งจ้าวิ่งสิคะรออะไรเอวิ่งเอวิ่งนะคะสำหรับแนวทางวันที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะฮานอยนะคะน้องเอได้เด่นสามรองสี่เอาเน้นสามเจ็ดกันไปเลยอ่ะสามสอง สามห้า มองไม่ชัดค่ะ ลองสี่สาม สี่สอง สี่ห้ากันสามแปด สี่หก ห้าสามเจ็ดนะคะศูนย์สามสองและห้าสี่หกค่ะ เนี่ยแหละท่านผู้ชมไม่ได้ใส่แว่นนะคะก็เลยแบบ มองเลขผิดๆไปพี่ๆก็แคปกันไว้แล้วก็ไว้ดูกันนะ สุดท้ายและท้ายสุดคือชุดเวนนะคะเมื่อวานออกสองหกเจ็ดนะเล่าหนึ่งสี่ฮานอยนะซึ่งนะคะเข้าบนนะคะเจาะกันไปเลยนะหกเจ็ดนะท่านผู้ชมนะ ไปดูนะว่าเข้าจริงหรือเปล่านะคะเอโมหรือเปล่า <laughs> นานๆทีจะมาพูดคลิปเบอร์ไปหมดเลยท่านผู้ชมนะต้องขออภัยด้วยนะคะ อ่ะสำหรับวันที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะฮานอยชุดวีน้องเอ๋ได้ห้า เจ็ด สี่ สาม เก้าค่ะ ห้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า สาม ห้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด เก้า สี่ สาม สี่ เก้า และสาม เก้านะคะพูดเร็วไปก็สามารถแคปกันไว้ได้นะคะ สามตัวกันต่อเลยนะห้า เจ็ด สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด สี่ สาม เจ็ด สี่ เก้า และสี่ สาม เก้าค่ะวันนี้แนวทางก็ได้จบลงไปแล้ววันนี้น้องเอขอตัวลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวอาบน้ำแล้วไปทำงานนะเจอกันที่ไหนก็สามารถทักทายกันได้ค่ะขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะแล้วก็ที่สำคัญขอให้มีเงินในกระเป๋าเยอะๆเปิดมาก็เจอเงินแสนเงินล้านกันเลยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ